ชิวๆป๊อด เยอะเกิน ลำนี้แน่นมากๆลำนี้แน่นสุดๆครับ นักท่องเที่ยวจีนมาเยอะครับ โบกมือทักทายกันใหญ่เลยทุกคน ฮัลโหล โอ้ บอกเลยว่านักท่องเที่ยวจีนเยอะครับ ว้าว สุดเกินทุกคนประเทศไทย โบกมือทักทายกันด้วย สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่สะพานพุทธนะครับ วันนี้เปลี่ยนมุมครับผม มามุมนี้เห็นสะพานพระปกเกล้านะครับ ทุกคนเหมือนเดิมครับผม พาทุกคนมารับชม เรือสำราญนะครับผมช่วง 5:30 ครับว้าวพี่น้อง นี่เรือสำราญกำลังแล่นผ่านสะพานพระปกเกล้านะครับผม นักท่องเที่ยวก็เยอะมากๆครับ นี่พี่น้องจะเห็นทั้งสองสะพานเลยนะครับผมเนี่ย เป็น Noah Cruise ครับผมมาอีกแล้วนะครับผมหนึ่งลำนะครับ มุมนี้ผมว่าเป็นมุมอีกมุมหนึ่งที่สวยนะ เราจะเห็นเรือแบบลอด ใต้สะพานนะครับผม มาแล้วทุกคน นักท่องเที่ยวก็เต็มๆครับ เต็มเต็มครับผม เต็มเต็มแน่นๆเลย ว้าว และนี่คือเรือธงฟ้าเจ้าพระยาครับ สวยดีครับผมเวลา เรือ ลอดใต้สะพานพระปกเกล้าครับ และนี่คือเรือขากลับครับผม น่าจะเป็นลำแรกๆเลยนะครับผมที่ออกวันนี้นะครับ และเรือลำนี้ก็จะเป็นเรือ โดยสารนะครับผม ธงเขียวเหลืองครับ คือมีหลายสีมากนะเรือโดยสารเนี่ย ผมว่าการนั่งเรือโดยสารไปทำงานเนี่ยเพราะมันชิลดีเนาะ แต่ว่าคนก็น่าจะเยอะอยู่นะเวลาช่วงเวลาเร่งด่วนนะทุกคน นะช่วงเวลาเร่งด่วนนะช่วงเช้าช่วงเย็นอะไรประมาณนั้นนะ และนี่คือเรือธงส้มครับผม ก็เข้ารับนักท่องเที่ยวเข้ารับผู้โดยสารอยู่ที่ท่าเรือสะพานพุทธครับ เป็นอีกท่าเรือหนึ่งที่มีเอกลักษณ์มากนะครับผม สวยดี และนี่ก็คือเรือโดยสารธงส้มอีกหนึ่งลำนะครับผมกำลังจะมุ่งหน้าไปยัง นนทบุรีนะครับ ผู้โดยสารนะครับผมต่างชาติก็เยอะนะ แล้วก็เรือ น่าจะเป็นของเจ้าพระยาปรินเซสนะครับผม มาละเจ้าพระยาปรินเซส แล้วก็จะมีเรือนี่ทุกคนเขาขนพวก ทรายพวกหินนะครับผม ยาวมากครับ มาละทุกคนนั่น นักท่องเที่ยวก็เยอะมากครับ นี่คือเรือเจ้าพระยาปรินเซสครับนักท่องเที่ยวก็เต็มๆนะครับผม โอ้ ดูเรือ นำเที่ยวเจ้าพระยานักท่องเที่ยวเต็มๆครับ ก็ตามกันมาติดๆเลยนะครับผมข้างหลังก็อีกหนึ่งลำนะครับผม ลำนี้เป็นลำที่5นะครับผมของเจ้าพระยาปรินเซสนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างหลังนะครับผม เป็นเจ้าพระยาปรินเซสอีกไหม ไหมครับไม่น่าจะเป็นไม่น่าจะใช่เจ้าพระยาปรินเซสหรอกครับผม เพราะว่าลำนี้เป็นลำที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ ดูจากจุดนี้ น่าจะเป็นไวท์ มาละทุกคน ไม่ชัวร์ว่าเป็นเรือของค่ายไหนนะครับ นี่ขนาดมาเกือบทุกอาทิตย์นะครับผมยังจำไม่ได้ แต่น่าจะเป็นเรือ3ชั้นแน่นอนนะครับผมแบบนี้เป็นลำใหญ่มาก เรือที่กลับมาก็มีทุกคนเนี่ยลำนู้นลำใหญ่เลย
Another bridge right here, but this one is okay.
เนี่ยครับมาแล้ว น่าจะเป็น The Luxury White แน่นๆครับผมลำนี้ วินาทีที่ลอดสะพานพุทธนะครับผม ลำใหญ่มาก มาอีกแล้วนะครับผมหนึ่งลำนะครับลำนี้ก็เป็นลำใหญ่มากๆนะครับผม ทุกคนจะสังเกตเห็นผู้คนเดินอยู่บนสวนลอยฟ้าเจ้าพระยานะ มาเดินแบบชิลๆนะครับผมแต่ช่วงนี้ก็ไม่ชิลเท่าไหร่ครับฝุ่นเยอะ มาละทุกคน โอ้โหลำใหญ่มากครับ มาแล้วคือแบบ นักท่องเที่ยวเยอะมากครับ ป่าติโตพี่น้อง นักท่องเที่ยวเยอะเกินเนี่ย ดีทุกคนช่วงนี้ แม่น้ำเจ้าพระยามันลดเนาะก็ลอด ใต้สะพานได้แบบ ชิวๆป๊อด เยอะเกิน ลำนี้แน่นมากๆลำนี้แน่นสุดๆครับ นักท่องเที่ยวจีนมาเยอะครับ แน่นๆบอกเลย ธงฟ้าครับผม รอบ6 โมง
Yeah. Okay, breathe. Everybody.
นี่คือขากลับครับ
Camera, one, two, three.
Voice of Peace River Cruise และนี่ก็คือธงฟ้าเจ้าพระยานะครับผมนักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับโอ้โหนักท่องเที่ยวเยอะมาก ตอนนี้ผมก็มาอยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับผมฝั่งนี้จะมองเห็นพระปรางวัดอรุณนะครับผมนี่และนี่ก็คือเรือธงฟ้านะครับผมเรือนำเที่ยวเจ้าพระยานะครับ ก็ใกล้จะมืดแล้วนะครับผมตอนนี้เวลา 6:20 น.ครับเดี๋ยวมาดูข้างหน้าทุกคนเรือสำราญกำลังจะมานะครับผมขานี้เป็นขากลับนะครับผมเห็นมาแต่ไกลๆโน้นทุกคนนี่นะครับผมน่าจะเป็นเรือที่มีนักท่องเที่ยวเยอะๆนะทุกคนนะก็จะเป็นขากลับแล้วนะครับผมตอนนี้เขาก็เปิดไฟแล้วทุกคนสวยมากเลยเป็นไฟสีม่วงครับโอ้โหสวยมากนักท่องเที่ยวเต็มๆเลยครับผมสุดยอดจริงๆเมืองไทยนักท่องเที่ยวมาล่องเรือสำราญไม่ขาดสายทุกคนทุกวันเลยครับโอ้โหอลังการมากอลังการสุดๆครับเต็มๆครับผม ว้าว สุดเกินทุกคนประเทศไทย โบกมือทักทายกันด้วย อ้าว อ้าวข้างหลังทำไมไม่เปิดไฟ <laughs> เมื่อกี้นี่เห็นเปิดอยู่นะ ลำข้างหลังเมื่อกี้เห็นเปิดไฟอยู่ทำไมปิดแล้วตอนนี้ นี่ครับ เมื่อกี้เห็นเปิดไฟอยู่ ลำนี้แหละเป็นลำที่เยอะที่สุดในวันนี้นะครับ เยอะมากๆครับนักท่องเที่ยว เต็มๆครับ สุดจริงๆ ว้าวโบกมือทักทายกันใหญ่เลยทุกคน ฮัลโหล โอ้ บอกเลยว่านักท่องเที่ยวจีนเยอะครับ เอาละครับผมก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็จะได้ขอจบคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ